โอ้ยโอ้ย
เทต่ำๆเออ เออ
เย้ไข่แปดเย้
อ่ะวิทน้ำมันราดไข่ เออ
เขาบอกเดียว
เอาตอกต่อ นาวาตอกเป็นไหมเอเจ
ต่อไปครับ
เอาตอกเป็นก็ตอก
จานเองเป็นสีชมพูใช่ไหมอยู่นู่น เอาไปส่งไข่
อ่ะเดี๋ยวรวมไข่เลย
จานของทิกเกอร์
เปิ้ลปอยังนะ เอาไข่แดงสุกไหม ไม่สุก เปิ้ลปอละกะ บอวันนั่นไงปอละกะ เอาขึ้นละกะ ของนายบุญจังไง
พอยังอ่ะบนจานจะกินบอบะซุกเกิดตั้งกลางนะ
ดูในกล้องมันดูบออก
โอ้ยไข่แตก ฟองเดียว ได้ฟองเดียว
เออ ต้องถึงมือครูไหมลูก